สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สิพามาเปิดหม้อเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยพาหม้อน้ำแกงพามพามพาม แกงเห็ดรวมเห็ดผึ้งรวมค่ะพี่น้อง นี่ แกงแล้วเรียบร้อยอุ้ย เห็ดผึ้งหวาน <laughs> ดอกเอากระสอนซับเอาผู้ใดนอสิหมานนี่ แกงแล้วเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวมีเรื่องหนึ่งเรื่องนอ สีสอบบอกสิบอกให้ฟังค่ะพี่น้อง นี่เห็ดตับเต่านำนี่เอามากินเฮือนตาโดย มาเพิ่มความอบอุ่นให้คนเฒ่า คุ้มเสาเจอนี่เงียบเงียบเงียบ
บ่เหี่ยวเด้
บ่เงียบยังตาโดยแห่งแต่นี่ แกงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสิพาผู้เฒ่ากิน แป๊บหนึ่ง พ่อใหญ่ลุยลายทำหน้าที่คือเก่าป้อนข้าวลูกชายแล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็จะคอยสิมากินข้าวเว้น อาบน้ำเว้นตอนนี้ก็พูดแล้วก็ไปอาบเว้นมืออื่นอีกคือเก่า <laughs> หดกกใหม่ก็หดตอนเว้นตอนที่ได้อาบน้ำหมอหน่อยเอง
อะไรสั่นตัวก็ตอนนี้
แต่กี้นั้น คือว่า ป้อนข้าวแล้วสิไปอาบน้ำให้หมอหน่อยประมาณบ่าย 4โมงบางเทื่อก็บ่าย 5จังซี่ บ่าย 5 5 โมงแรกจังซี่นะ
บ่น้ำเย็นบ่
ไหลบ่สม่ำเสมอบางเทื่อ
นั่นมันสิบ่ค่อยไหล
ก็เลยฝ่าวอาบเพราะว่าอาบน้ำน้ำสายยางเลย บ่ได้ตวง มาค่อยขนมาออกมาเบิดแล้วอันหกๆนี่อันดำๆนี่เพราะว่ามันบ่มีหม่องนั่ง คอยตอดมาเรื่อยๆ ถ้วยเขา ปานนั้นว่าเฮ็ดแกงบักอย่างเสียบเอาข้าวไปให้ไปป้อนหมอหน่อยยังเหลือมา คือเก่าอยู่ปานนั้นว่าหมอหน่อยแซ่บ ถ้ากินแกงเห็ดพี่ ตะโดยแลมาแล้ว โอ้ แลมาแล้วแลมาทางทิศตะวันตก โอ้ ทางทิศตะวันตกนั่นอำเภอเมืองสุรินทร์เลยนั่น โอ้แลปื้อๆมาแล้วตกมาในเด้อ สีลมสีเย็นๆมาแล้วได้ล่ะ
สี่
มาได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงอุ๊เอาถือผ้าหมอก่อน
มันเย็นเลยติ
เย็นแล้ว
เอาหมอเย็นแล้วก่อน
นั่งอันนี้ก่อน
เย็นแล้วบ่แล้วนี่พ่อหมอ
เย็นแล้วจนน้ำย่อย เอากินฝนสิตก
โอ้ยอย่าไปย่านเถอะ
บ่ก็บ่ได้ย่านได้ล่ะก็สิคันฝนตกมาก็สิไปนอนเว้นเนาะ
นะ
เออ
พ่อพ่อพ่อโอ้ย
น่ะ
โจยเจ้าเอ็นนี่น้อย
โอ้
โจยอากาศก็ได้อากาศมัน
โอ้ย บ่กินเขาบ่กิน นอกจากสิอยากอีหลีแกงเห็ดปวกแกงเห็ดละโงกพูน
ขึ้นมาข้างในที่เดียวแล้วก็หมดครบเลย
นะ
อันนี้มีแต่หมดตัว
เออ
บ่นี้
นั่นล่ะเก้าอี้10อี้
นี่
เอา
เด้อไปเยอะไป
เด่นอีหยังนี่
รีโมท
เด้
มาเด้อค่ะคุณป้าคุณแม่
เด้ อ
สุผู้สุคน
กินคือจิบก่อย
มา
ก็สองก้างบ่ก้างแล้วเนาะมีแต่
เห็นกันบ่
ก้างตี
ก็สองพอ
กลางเลยเนาะเห็นบ่เขาให้ของไปของมันเหรอโอ๊ย
เออนี่ เออ <laughs> บอกกระตักแยกมาจังสี่
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อคุณป้าคุณแม่ยามมาอีกปะทวน
เด้อ
เออสมัยโควิดสิก้างก้าง
สุผู้สุคน
บ่ต้องพอ
โควิดบ่โควิดเขาสิอันนี้เอ้า
หมู่สวัสดีค่ะ
ไปลูกค้า
เบิ่ง
เออนี่เอ้า ถ้าอยากสดก็ให้ตักไปจังซี่เออ
อืม
เอา
ก็สอนชวนโต
นะ
<laughs> แม่นสดกับส่วนกลางแล้วมาป่งไว้
เอาลงพอเลยวะสอนเอาสอนมา
มา ไอ้ขี้โพนสวดบ่กินเด้อค่ะพี่น้องไอ้ขี้โพนสวดบ่อยู่ไอ้ขี้โพนสวดไปธุระ ไอ้สิ กูแลอีกบ่แน่อาจจะหลายมื้อจังซี่นะ เขาพากันเข้าป่าแล้วบ่หมานว่าที่นี่พอดีว่ามีธุระแม่โทรมา ไปเฮ็ดธุระอยู่สารคาม ก็เลยนี่แหละ แกงเห็ด จังนี้จัง ไหวไหวอะแท้อุตส่าห์เก็บอยู่ผู้เดียวแท้ๆเฮ็ดไหมโอ้วันนี้ <laughs> ไอ้ขี้โพนสวนใหญ่ได้ปั่นข้าวเหนียว <laughs>
กินคนแรกตัวนี้
อุ้ย คันกินเบิดนี่นะอีพอหุ่นเด้อ
บ่ได้กินข้าวแลงดอก
ไปเล่นอยู่เดินวัดหุ่น อุ้ยพาหลานไปเล่นอยู่เดินวัด
มันตะเกียงมันบ่โทรมาบ่
มาสุผู้สุคน เออ คำเขาเราทำผิดแต่จริงว่าเราโทรมา
น่ะ
อืม
อืมงอแผกเด้อ
อืม ตัวเหลือยังไง
อืม อะไรอย่างไร ก็เฮ็ดเผิงมันดอกบ้าน เนี่ย เขาว่าเฒ่า
อ่ะ
อืมเฒ่า
เอาเด้อพันโลงเอ้ย
เฒ่าคือคนกินแหละยังมาอีกแน่บ่เห็น
เห็นบ่
เป็นป่า
เห็นนั่นดิโอ๊ย
เออจ้ะ
เต็มจออาญะ
บ่เห็น
เด้อ
เอาด้วย
เด้อจ้าจัง
แจ้ง
อืม แล้วบ่เคยเอาขืน
บ่ส่งจะไปถ่วงเดี๋ยวไปจังหวะ
อืม
สูตรนี่
อืมอืม
สูตรว่าสูตรมัน
ฮ้อน ขนาดจะว่า อืม
เรื่องหนามันซ้ำโคโลเลยเนาะ
อืม มาเดี๋ยว คุณป้าคุณแม่ทุกคน
นี่ละ
อืม
กินแกงเห็ด เอานอก
อืม
อืม คนคนรุ่นนั้นกินอยู่แต่รุ่นหลังๆมาหน่อยมากก็บ่กินเด็กหน่อย
อืม
เคี้ยวแผ่วไหม
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละอยากไปขู่
เนี่ย นี่แขวนาก็เริ่มมันนี่ละโอ้ย
มันไปขู่แล้วมันจังซี่แหละ
จงไว้ให้เหลือหน้าเหลือตานี่เด้อให้เพิ่นขม มันจะว่าก็ได้เดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยวโขมาเอาออกมือละ
เห็นอันนี้ว่ามีผู้ใหญ่เจ้าว่าซื้อไก่ยักษ์เดียวของบ่เดียว
หลง
หลงเตอเลยมาถามผู้นั้นผู้นี้ แล้วบ่ได้แนมเนาะ
ตื้อสงสัยกับป้องไว้นั่นมันไม่ขาดเลย
ไก่สิกินแล้วหาไก่ก็บ่มี
ไม่ขาดกะหลง ซื้อเจ้าสองมือพอแห้งมาถามหาซื้อมื้อวานมื้อนี้สิมาเฮ็ดทางแหลง
เดี๋ยวนะนาง
โอ้ เจ้ยเจ้ย กูซื้อไก่กูได้เอาไก่บ่พุ่นน่ะ
จะว่าไปปรุงไว้ให้หมาบ่ เอ้ย
อืม
จักเด้ก็เลยว่าจังซี่ สิบอกให้ฟัง
อืม
ตาโดยกับหลาน หลานตีแมงภู
อืม
หลานตีแมงภูแมงภูอหยังอยู่ทางนั้น
บ่ บ่แม่นผู้จุดจี
โอจุจี
กำลังอาบน้ำกำลังอาบน้ำ
กลางคืน กำลังกลางคืนบ่
อืม
อีแม่ว่าจะไดนิชาว่าจะได ตาโดยตาโดย
ตัวอะไรตัวอะไรวินอยู่น่ะ
ตัวอะไรตัวอะไรบินน่ะ
มันบ่ฮู้
อันนี้ตาโดยว่า
มันจ้ะ
พ่อยพ่อยพ่อยตี้พ่อยอะไรอะไรพ่อยฮอกับบ่หูเนาะคันว่าไม่กวดกับบ่ว่าไม่กวดพ่อยไปพ่อย
อืม
หลานเลยสิไปหาเพชรหาพ่อยที่มาตี
อืม
เออ
โอ้ย
พ่อยไป
บ้านนอก
อืมพ่อย
บ้าน
มันนอก
ไปพ่อย
นอกบ้านนอก
บ้านนอกว่ะ
พ่อย
โอ้ย
บ่ มัน แม่ว่าอีหยัง แม่ว่ามันสิตอดบ่
อืม
ตาโดยว่ามันบ่ครบดอก แม่งจุจีสิครบ มันสิตอด นี่ชาว่า โอ้ย ตาโดยนี่หลานยังอยู่เป็นหมู่อยู่จนหอดเปิดเทอมเกือบเปิดเทอมพุ่นแหละจังสิกลับเพราะว่าตาโดยสิได้ไปผ่าตัด
มัน ไอ้ข่าวพาเราตะเบิ่งแต่ผลมัน
อืม
เรื่องแต่ผลไปอิสราเอลสุมัน
เป็นประสาท
เลยตัดสินใจ
อืม
เอาอีก
ว่าสิตัวใดใดว่าสิย่าง
บ่เขา
กินดอกมันนั่นจะ
สิมาไป
อ่ะ
อันนี้อีกมือวันที่
อืม
ตกมา
30ไปอิสราเอล
กินดอกมันจะมันหอม
อืม
อิสราเอลหม้องกระโปงดากขาก็ฮอนนี่คือเขา เขาสิ เบิ่งมันสิคุยในโรงแพทย์บ่ในโรงแพทย์เขาเบิ่งแล้วเขาใส่เอ็กซเรย์ทีหลัง มันก็ผลพังผลก็ พฤษภา14พฤษภา
อืม
พังผล มันก็จะค่อยตัดสินใจว่าสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
ฟังผลมันสิออกมาเป็นจั่งใดอะนะ
อืม
แต่ไปเอ็กซเรย์วันที่30มันสิบ่รู้แล้ว
อืม
เขาก็สิรอให้ฟังผลอยู่ พู้น
คันเว้าอีสานมาฟังหูบ่ฮู้
เบิดมันก็เว้าได้อยู่
อืม
ว่าได้ผสมไทยผสมอีสานนั่นแหละอืม
เอ้สมมาบ่เคยมาเว้า
อืม
แอบๆนำคนเลย
เอออยู่เป็นภาษาพื้นบ้านกับพื้นบ้านโพดจังซี่นะ
เพิ่นบ้านบ่ได้เอาไทยปนเด้
อืมบ่มีอันนี้เลย หลานก็งง
บัดนี้ว่า สมเออ
เสียงหยังคือผลเนาะ
กับผมมันไง แต่แดดออกอยู่
มันก็เอิ้นอีสมเพื่อน มันก็ว่ามันชื่อสมว่ามา
มาแม่
กินบ่
กินเลยจ้า กระดอกมันใหญ่
อืม
ดอกใหญ่โพดโพ
ปีนี้คือมันมีหลายแต่เนาะ
แม่นข่อยว่าจะต้อมจะข่อย
มองใดก็มีหมด
นี่มันสิมีในเถียงเนาะ อยู่ในเถียงมุงหยามต้อมไปตลอดตลอด
ตะโดดคือบ่ตอม
เดี๋ยวนี้มี
ตอนนั้นคนหอม
บ่นี่คนหอมแมงวีตอมนี่คนเหม็นแมงวีบ่หานตอม
บ่
แมงวีมักตอมของหอมตัว
บ่ เหม็น แต่กี้มันสิอยู่ในเถียงหญ้าเนาะ หญ้ามาสิมันก็สิรวย
เอาฝนลิ้นแหน่ลูกเอ้ยมันแล่นเลยได้นี่ไปเอางัวโอ้
น่ะ น่ะ
บ่รู้นะ
บ่ได้บอกมันว่าบ่ต้องไปเอางัว
โอ้มันกลุ่มซ้ำนี่
ภาษา
โทรไป
บ่แล่นดอกอยู่โลด
เอาหัวไปเอาหนาไม้งัววงเอาหนาไม้งัววง
อันนึงนี่เองเนาะ
เออ
ปิดอันนี้จังได
มันตกแล้วมันตกแล้วอีแม่สิว่า
อืม
ไป ปื้มไปเมื่อปื้มทางไหน
อย่างงัวคือ
เมื่อปื้มทางไหนปื้มก็อยู่กัน
แต่ละมัน ไปตะผล
อืม มันปลูกมันหลายกัน
ก็ให้เราอีกด้วยนะ
อืม
นะ ไอ้ผลปลูกมันหลายอยู่
หลายตีน เราตอดไปแล้วครึ่งนึง
อืม
เอาเรื่องทางเขาอีแล้วหมดแล้วนะ
ขา ขาเห็ดผึ้งหวานหอมหอม
เขาดีบ่ฟังนี่ ฟังเขาหมู่สูดีบ่ บ่
บ่ บ่เฮ็ด เฮ็ดแต่นั่นแหละเฮ็ดแต่ทางลาดยางเขาไปเฮือนข่อยนั่นแหละ
อืม
ไปหอดสอดบาดตะเพชร
อืม
บ้านสวนตะเจ้ยมีทางลาดยางแล้ว นะเจ๊
เขาเฮ็ดแต่ข้างนี่ที่เนาะข้างน้องโน่ที่เนาะ
ตอนนี้เขากำลังเอาขี้หินแห่
น่ะ
เออ
เอาบ่ไปบดจักเสีย
โอ้
ขี้หินแห่ไปกองไว้อยู่
อืม
อันทางอันนี้แต่ว่าทางเส้นทางทางเฮือนข่อยนั่นเขาลาดยางแล้ว อืม
เดี๋ยวมานี่
อืม แซ่บๆค่ะพี่น้อง ริมหมอดบ่ แซ่บบ่ตะโดย
แซ่บ
อืม กินเท่า
แต่มันสิบ่แซ่บเขาสิบ่เอิ้น
เออ
บ่รู้
เขาสิบ่มาหา
เออบ่ไปดอกคือมันบ่แซ่บ
เกือบเบิดถาดละ ซำนี้แหละค่ะพี่น้อง
อืม
ลมฝนมาแล้ว
อืม
ฟ้าห้องนะย่านฟ้าย่านฝนเดี๋ยวกินต่อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะมื้ออื่น กะจักสิไปทางใดมาทางใดรอลุ้นเด้อค่ะสิไปกับผู้ใดอาจสิพาตาโดยไปนำหรือว่าหลานตาโดยจังซี่
อืม
<laughs> ถ้าเบิ่งก่อนมันไปแล้วมันสิหมานหรือบ่หมานไปไกลหรือไปไกลจังซี่เนาะ
หมาน
ลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมาน ตาโดยให้พรจังซี่ได้แหมหมานต้องหมานไว้ก่อน
อืม
อืมก็หมานว่ะ
แม่น อืม